สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องปอกันกับผมปอ คลิปนี้ผมมารีวิวไฟฉายสำหรับติดปืนสั้นจากค่าย Olight ตัวนี้ครับ Olight Baldr S BL ตัวนี้นะครับก็เป็นไฟฉายที่มาพร้อมกับเลเซอร์ในตัว ขนาดกระทัดรัดน่าสนใจมาก โอเคไม่รอช้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลรายละเอียดของเจ้าไฟฉายตัวนี้กันไป อุปกรณ์ที่เราจะได้มาพร้อมกับไฟฉายนะครับ เมาส์เสริม GL สำหรับปืนกล็อก 1913 สำหรับปืนที่เป็นรางแบบพิคาทินี ประแจ สกรูสำรอง สายชาร์จแบบแม่เหล็ก 1 เส้น และสุดท้ายคู่มือการใช้งาน เข้าสู่ตัวไฟฉายกัน วัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยทำผิวอโนไดซ์มีความแข็งแรงทนทาน มาตรฐานกันน้ำ IPX4 สามารถกันกระแทกได้ในระดับ 1 เมตร เป็นไฟฉายแบบมีแบตเตอรี่ในตัวสามารถชาร์จได้ มิติและขนาดของไฟฉายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูบนหน้าจอ น้ำหนักของไฟฉายตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ 95 กรัม โดยไฟฉายตัวนี้นะครับ จะมีความสว่างให้เราเลือกใช้ 2 ระดับด้วยกัน สูงสุด 800 ลูเมน และอีกระดับ 100 ลูเมน ระยะส่องสว่างอยู่ที่ 130 เมตร มาพร้อมกับเลเซอร์ช่วยเล็ง รุ่นนี้จะพิเศษหน่อยเป็นเลเซอร์สีน้ำเงิน มองเห็นได้ดีนะครับ มีความแปลกโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ระยะเวลาการใช้งานนะครับ ขึ้นอยู่กับความสว่างและเลเซอร์ที่เราเลือกใช้ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นให้ดูบนหน้าจอ ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นแถบชาร์จแบบแม่เหล็ก ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสวิตช์เลือกได้ว่าจะใช้ไฟฉายอย่างเดียว ไฟฉายพร้อมเลเซอร์ หรือเลเซอร์อย่างเดียวก็ได้ ด้านหลังตรงนี้นะครับเป็นสวิตช์ปิดเปิดใช้การกดลงจากด้านบน จะกดข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ ตรงนี้นะครับเป็นสกรูใช้สำหรับปรับตั้งศูนย์เลเซอร์ บนล่างซ้ายขวา ด้านข้างของไฟฉายตรงนี้จะมีหลอดแจ้งเตือนอยู่ ถ้าแบตเตอรี่อ่อนจะมีไฟสีแดงติดขึ้นมา เราก็ควรนำไปชาร์จได้แล้ว ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้งานไฟฉายตัวนี้กัน ไฟฉายมาพร้อมกับรางแบบปลดไว วิธีการคืองัดตัวนี้ขึ้น เมื่อเรากดลงไปมันจะอ้าออก นำไปรัดกับคางของปืนได้เลย เมื่อรัดเข้าไปแล้วนะครับ ไฟฉายตัวนี้ยังมีฟังก์ชันพิเศษอีก คือมันสามารถปรับระดับเดินหน้าถอยหลังได้ ปรับให้เหมาะกับความสั้นยาวของนิ้วเรานะครับ เหมาะกับสรีระของเราได้ตามต้องการ เมื่อเราได้ระดับที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ทำการล็อกเข้าไป เท่านี้เองไฟฉายก็จะติดแน่นพร้อมใช้งาน ในส่วนของการเปิดปิดไฟฉายตัวนี้ง่ายมากนะครับ ใช้การกดสวิตช์ลง จะกดข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้ ถ้าเราต้องการจะเปิดไฟค้างไว้นะครับ ให้ทำการกดลงไป1ครั้งแบบนี้ เมื่อเราต้องการปิดก็กดลงไปอีก1ครั้ง ถ้าต้องการจะเปิดใช้ชั่วคราวนะครับ ให้กดค้างเอาไว้แบบนี้ เมื่อเรายกนิ้วออกไฟฉายก็จะดับ ถ้าเราต้องการสลับความสว่าง ให้ทำการกด2ครั้งต่อเนื่องแบบนี้ ไฟฉายก็จะสลับความสว่างให้ การใช้งานง่ายมากๆ โดยตัวไฟฉายเนี่ยจะจำความสว่างล่าสุดที่เราเลือกใช้เอาไว้ด้วย การชาร์จเนี่ยง่ายและสะดวกมากๆ สามารถเอาสายชาร์จมาติดได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องแกะไฟฉายออกไปชาร์จให้วุ่นวาย โดยสายชาร์จเนี่ยจะมีไฟบอกสถานะด้วย เวลาชาร์จนะครับ ที่ขั้วสายจะเป็นสีแดง ถ้าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ขั้วสายจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลและวิธีการใช้งานไฟฉาย Olight Baldr S BL ตัวนี้ โดยสรุปนะครับเป็นไฟฉายที่มีขนาดค่อนข้างกระทัดรัด น้ำหนักก็เบานะครับ เหมาะมากกับปืนขนาด compact ปืน full size ก็ใส่ได้นะครับ หรือ subcompact ที่เล็กมาหน่อยเนี่ย มันก็ขนาดไม่ใหญ่จนน่าเกลียดนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างเหมาะกับปืนขนาด compact ตัวนี้ P320 ใส่แล้วเนี่ยพอดีส่วนปลายเลย เหมาะกับท่านที่ไม่ต้องการไฟฉายที่มันยาวล้ำออกมานะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างลงตัว เลเซอร์แสงสีน้ำเงิน ส่วนตัวก็มองว่ามองเห็นได้ชัดเจนดีนะครับ ยิ่งเวลากลางคืนเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นเลย แล้วก็สีแปลกไม่ซ้ำใครนะครับ ก็ยังไม่เห็นค่ายอื่นเขาทำเป็นเลเซอร์สีนี้นะ ตัวนี้ก็ค่อนข้างแหวกแนว ก็เหมาะกับการติดปืนเพื่อป้องกันชีวิตและทรัพย์สินนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่ใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ ที่ต้องใช้ไฟฉายหนักเป็นระยะเวลานานๆมากๆเนี่ย ก็อาจจะดูรุ่นที่สเปคสูงกว่านี้นะครับ ส่วนใครที่ซื้อมาติดปืนเฝ้าบ้านเนี่ย ผมมองว่าเท่านี้ก็ค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ เดือนนี้สิงหาคมปี 66 ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 18 นะครับ Olight มีการจัดโปรโมชั่นลดราคาไฟฉายหลากหลายรุ่น ตัวนี้นะครับ baldr S BL ลดราคาถึง 35% จากราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,400 กว่าบาท เหลือ 2,800 กว่าบาทเท่านั้น ถ้าเป็น baldr S ธรรมดานะครับ ที่เป็นเลเซอร์สีเขียวเนี่ย ก็ลด 35% เช่นกัน เหลือประมาณ 2,700 กว่าบาทนะครับ ก็ลองดูเผื่อใครที่สนใจนะครับ แต่ถ้ายังไม่ถูกใจนะครับ ก็ยังมีไฟฉายรุ่นอื่นอีกที่จัดโปรนะครับ ลองเข้าไปดูก่อนได้ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ในช่องคอมเมนต์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คราวหน้าที่ช่อง Por's Guns สวัสดีครับ